รายการพิเศษวันหยุด 3 มิถุนายนนี้ เปิดจอรอชมเรื่องราวดีๆ สร้างแรงบันดาลใจที่มีให้ทุกคน 8 นาฬิกา ส่งเสริมอาชีพทอผ้า เปิดที่มาผ้าฝ้ายย้อมคราม ในวันใหม่วาไรตี้ 10 นาฬิกา 5 นาที ชมความมหัศจรรย์จากผืนดิน ธรรมชาติของหินแปลกตา Alive on the Road Special ถนนคนชีวิต 11 นาฬิกา 5 นาที การอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ คือแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บ้านพลังใจ 13 นาฬิกา ชมเทปบันทึกภาพ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนจองถนน 15 นาฬิกา 5 นาที รักษาโรคหืดด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย และเรียนรู้ประโยชน์จากสมุนไพร ผ่านตำรับขนมโบราณ คนสู้โรค และ 15 นาฬิกา 30 นาที สัมผัสประสบการณ์สุด unseen ฮาลาบาลา พื้นป่าใหญ่ มรดกภาคใต้อันทรงคุณค่าจังหวัดยะลา ในเที่ยวไทยไม่ตกยุค อย่าพลาดทุกรายการดีทาง ThaiPBS